สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Point Blank นะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตของใหม่นะครับ แต่ถ้าว่าไม่ใช่ปืนแต่เป็นไอเทมใหม่นะครับ มันคือกาชาใหม่นั่นแหละนะกาชานรกตัวผลาญเงินของเรานั่นเองนะครับ โดยใน patch นี้นะครับได้มี เพิ่มกาชาเข้าใหม่ 2 ตัวนะครับ จะมี Platinum 4 Basic กับ Platinum 4 Premium นะครับ ทั้ง 2 กาชาก็ ราคาต่างกันนะครับ และวันใช้งานก็มีโอกาสได้แตกต่างกันนะครับ โดย Basic เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ชิ้นนะครับต่อ1,000 cash นะครับผมและทางพรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ชิ้นต่อ 2,800 cash หรือ 28 บาทโดยประมาณนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้ สูงสุดถึง 90 วันนะครับ ลองๆก็จะเป็น 60 วัน 30 วันก็มีนะครับ ก็เป็นโอกาสได้ที่เกิดขึ้นในกล่องพรีเมียมราคา 2,800 cash นะฮะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปิดเจ้า Basic กันนะครับ โดยทั้งหมดที่จะเปิดในคลิปวิดีโอนี้จะเปิดด้วยกันทั้งสิ้น 50 กล่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอ list item ให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับ กาชาปองแพลตินัม4เนี่ย Basic ตัวนี้จะมีโอกาสได้ซีรีส์ก็คือซีรีส์ Beast นะครับซีรีส์มัมมี่นะครับ แล้วก็Dragon นะครับ โดยก็จะมีวันใช้งานที่แตกต่างกัน ก็จะมีโอกาสเจอตั้งแต่ 1 วัน 7 วัน 15 วัน และ 30 วันนะครับ 30 วันเป็นของรางวัลใหญ่สุดที่เกิดขึ้นใน Basic กาชา นะครับผม ราคาแค่10 บาทต่อกล่องนะครับ พูดถึงว่าราคา 10 บาทต่อกล่อง เปรียบเทียบราคากันนิดนึงนะฮะก่อนที่จะไปอัดคลิปกันเนี่ย ถ้าอย่างเราได้ปืนอาร์คเนี่ยอาร์ควันหนึ่งก็ตกประมาณ8บาท50 ตังค์แล้วแหละนะฮะ ก็ถ้าเอาเป็นว่าถ้าได้วันหนึ่งเนี่ยเจ๊ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้สูงกว่า 1 วัน ถือว่าคุ้มนะครับโอเค เราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ กล่องแรก 1 วันออกไปแล้วนะครับ กล่องที่ 2 1 วันออกอีกแล้ว กล่องที่ 3 1 วันออกอีกแล้ว oh my god กล่องที่ 4 โคไพทอนบีสนะครับ กล่องที่ 5 oh my god oh my god ได้แล้วนะครับ P90 Dragon 50 วันเลยทีเดียวนะครับโคไพทอนบิท1วันนะครับกริสมิดกริดนะครับ AUG Dragon 1วันนะครับผู้ส่วนใหญ่ 1 วันมารัวๆเลยนะฮะโอมัมมี่1วันนะครับ คิสมัมมี่1วันโคไพทอนบิท1วัน AUG Dragon 1วันคิสวีมัมมี่1วัน คิสวีมัมมี่30 วัน โอ้เจ้า ผมได้มา 2 อันแล้วนะฮะ ที่เป็นรางวัลใหญ่7 วัน 7 วันกับ 15 วันไม่โผล่นะครับ โผล่รางวัลใหญ่เลยนะฮะเป็น 30 วัน ส่วนใหญ่ก็ออกมาก็เป็น 1 วันเลยนะครับ 1 วัน 1 วัน 1 วันรัวๆครับ P90 Dragon มาอีกแล้วนะครับ และมัมมี่1วันนะครับผม มัมมี่1วัน AUG A3 Dragon 1วันนะครับ เปิดไปทั้งสิ้น 20 กล่อง 21 กล่องนะฮะนี่กล่องที่ 22 นะครับ เปิดมาก็ยังเป็น 1 วันอยู่นะฮะ เชเทค1วัน เฮ้ย 1 วันอีกแล้ว 25 กล่อง เปิดมารัวๆ ได้30 วันเท่าที่เห็นเนี่ยก็ 3 รอบ ถือว่าผิดคาด ถือว่าได้ออกมาเยอะอยู่นะฮะ ในตระกูลรางวัลใหญ่นะครับ ส่วนรางวัลรองที่เป็น 15 วันกับ 7 วันไม่ออกเลย <laughs> แม่งไม่ออกเลยว่ะ แม่งออกวันเดียวรัวๆว่ะ โอ้วันเดียวอีกแล้วนะฮะ เชเทค ขอไพทอนบริส1วันนะครับ ขอไพทอนบริส1วัน M1887 ดาวก็1วัน ขอไพทอนบริส1วัน M1887 1วัน เชเทค M200 บิด1วัน เคสฟีมัมมี่1วัน อินซูฟีมัมมี่1วัน AUG ดาก้า1วัน เชเทค M200 บิด1วัน คริสกริสกริสนะฮะกริสมิดกริสมิดกริดบิด1วันนะครับ P90 ดากอน7วัน ในที่สุด7วันก็ออกนะครับ M187 ดากอน1วัน เชเทค1วัน10กล่องสุดท้ายนะครับ เปิดออกมา1วัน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 7วัน โอ้มีแต่P90วัน1วัน1วัน7วันขอไปท่อน1วัน <laughs> นะครับก็1วันรัวๆนะก็พูดถึงว่าเท่าที่เปิดดูเนี่ย50กล่องรู้สึกว่า1วันมาเต็มนะฮะราคากล่องละ10บาท แต่ก็มีโอกาสได้30วันนะซึ่งก็ในคลิปวิดีโอก็ได้ไปตั้ง3รอบนะซึ่งถือว่าดูดีมาก ได้เป็นรางวัลใหญ่ของกล่องเลย ซึ่งสูงสุดคือ30วันนะฮะ15วันไม่โผล่มาเลยนะครับ7วันรู้สึกว่าจะโผล่มา2รอบนะภาพรวมถือว่าคุ้มไหม ตอบยากตอบยากตอบยาก กล่องละ10บาท50กล่อง500 500ใช่ปะ50กล่อง500 500ได้ปืน30วันมา3เจ๊ง <laughs> เจ๊งนะครับผมก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะมาเปิดกันต่อที่ เจ้ากล่องข้างๆนี่นะครับจะเป็น คลิปหน้า พรีเมียมกาชานะครับผม PLATINUM 4นะครับอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel กันเอาไว้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครับ